ครับวันนี้มีรถมาให้ชม 3 คันนะครับ เป็นเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคยนะครับ คันแรกเป็นอัลติส 1.8 นะครับเกียร์ออโต้เซ็นทรัลล็อก ABS นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว คันที่ 2 เป็นอัลติส 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ ABS กระจกไฟฟ้า 4 บานแล้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 69,000นะครับ คันที่ 3 เป็นอัลติส 1.8e นะครับ ตัวนี้ได้สีใหม่ 100%เต็มนะครับ สีสวย เบรก ABS ดิส4ล้อ แอร์แบ็ก2ใบนะครับเซ็นทรัลล็อก ยางได้เป็นยางปี 22 ยางมิชลินเอเนจีนะครับ ยางสภาพ 90% เลยนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะครับ ภาษีเต็มพร้อมใช้งานครับ รถอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ติดต่อสอบถามคุณวรินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วย รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ สอบถามหรือมาลองขับมาลองดูตัวจริงก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ